สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ ก็เช่นเคยนะครับก็อยู่กับผมนะครับสอพัฒนา Channel นะครับ ทางช่อง YouTube นะครับผม ก็วันนี้ก็พอดีนะครับมาหว่านปุ๋ยนะครับ วันนี้มาหว่านปุ๋ยรับรวงข้าวนะครับก็ วันนี้ก็ตรงกับวัน ที่สิบสี่นะครับ กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ ก็ได้โอกาสนะครับ นี่ครับก็เหมือนเดิมนะครับใช้เครื่องพ่นนะครับ นี่ครับ ยี่ห้อก็ตามนี้เลยนะครับ เป็นเครื่องพ่นปุ๋ยนะครับสี่จังหวะนะครับนี่ ใช้ดีเลยนะครับผมใช้มาก็ ยังไม่มีงอแงนะครับ นี่ครับ ปุ๋ยที่จะพ่นวันนี้ก็สองลูกนะครับ เดี๋ยวพามาดูปุ๋ยนะครับ นี่ครับ ตามนี้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นสูตรสิบสี่ สี่ ยี่สิบสี่นะครับ นี่ สองลูกนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่พื้นที่นะครับ บางพื้นที่เขาก็ใช้สูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้านะครับ รับรวง บางพื้นที่เขาก็ใช้สูตร เอ่อสิบหก ยี่สิบ ศูนย์ก็มีนะครับแล้วแต่นะครับ แล้วก็บางพื้นที่ก็ใช้สูตรยูเรียนะครับสี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์นะครับ ครับเดี๋ยวพามาดูต้นข้าวนะครับ ก็เป็นปุ๋ยรับรวงรอบสุดท้ายนะครับ ก็ใส่เป็นรอบสุดท้ายนะครับ นี่ครับต้นข้าวนะครับ นี่ครับ ก็เริ่มที่จะกลมๆแล้วนะครับ บางต้นก็กลมแล้วนะครับก็ ก็ถึงเวลาแล้วนะครับก็ต้องใส่นะครับเพราะว่า ก็กลางเดือนกันยายนแล้วนะครับ ก็อีกประมาณสัก ตุลาพฤศจินะครับก็จะได้เก็บเกี่ยวนะครับก็ต้องใส่ช่วงนี้นะครับ ก็ใส่ในช่วงวันที่สิบห้าถึงวันที่ยี่สิบนะครับไม่เกินนี้นะครับ ใส่ปุ๋ยรับรวงนะครับ นาต้องมีน้ำนะครับนี่ครับ ก็มีน้ำอยู่นิดหน่อยนะครับก็ไม่เยอะนะครับ ก็พอดีนะครับขนาดนี้ บางต้นก็แบนอยู่นะครับบางต้นก็ กลมแล้วนะครับ นี่ครับทางต้นนี้นะครับเริ่มกลมแล้วนะครับนี่ นี่ครับ แบบนี้ก็ใส่ได้เลยนะครับ สังเกตดูที่ใบนะครับใบจะตั้งนะครับแบบนี้นะครับ ถ้าใบตั้งแบบนี้นี่ใส่ปุ๋ยได้เลยนะครับ นี่ แล้วก็ข้าวก็จะเหลืองๆหน่อยๆนะครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปรับชมนะครับ ก็ พื้นที่นาก็ประมาณห้าไร่นะครับ ก็หว่านสองลูกพอนะครับ หว่านแค่สองลูกพอ เดี๋ยวรอรับชมนะครับ ครับเพื่อนๆครับก็ขอย้ำอีกสักครั้งหนึ่งนะครับย้ำอีกทีนะครับว่า ปุ๋ยรับรวงข้าวนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะใช้ก็ต้องดูพื้นที่ แปลงเพาะปลูกนะครับว่าเป็นดินทรายหรือดินเหนียวหรือว่าดินร่วนปนทรายนะครับก็ต้องดูนะครับ ก็ปุ๋ยที่ใช้ สำหรับหว่านรับรวงก็ ไม่เจาะจงนะครับก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่ของเพื่อนๆนะครับ ก็อย่างของผมก็ประมาณว่า มีดินร่วนปนทรายแล้วก็ดินเหนียวด้วยนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นดินเหนียวนะครับฝั่งนี้ ฝั่งฝั่งทางด้านโน้นก็จะเป็นนะครับ ฝั่งทางด้านโน้นนะครับก็จะเป็นดินทรายนะครับ มีทั้งดินทรายมีทั้งดินเหนียวนะครับ ก็แล้วแต่นะครับ แล้วแต่จะใช้นะครับปุ๋ยบางท่านก็ใช้สูตร สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ นะครับเป็นยูเรียนะครับ ใส่รับรวง บางท่านก็ใช้สูตร สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ นะครับ ผสมกับยูเรียก็มีนะครับ ก็ต้องลองใช้ไปเรื่อยๆนะครับลอง ยี่ห้อไหนก็ได้นะครับก็เลือกดูนะครับ ให้มันตรงกับพื้นที่นะครับ ตรงกับดินของท่านนะครับ ครับผมวันนี้ก็มาหว่านปุ๋ยนะครับก็นี่ครับ มากับรถอีแท็กนะครับนี่ ก็หว่านไปได้ลูกหนึ่งแล้วนะครับพ่นนะครับใช้เครื่องพ่นนะครับ ก็เหลืออีกลูกหนึ่งนะครับ ก็ นี่ครับเหลือแปลงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวก็เสร็จแล้วนะครับ อีกประมาณ สามสิบนาทีนะครับก็ คาดว่าน่าจะเสร็จนะครับ นี่ครับ ก็ยังเหลือลูกนึงนะครับ โดยรวมก็ถือว่าโอเคนะครับ ขอบพระคุณนะครับทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ ก็ฝาก กดติดตามนะครับกด Subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์ แล้วพบกับผมใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ